เข้า4น้อยบนล่าง2น้อยเนาะ
ครับ
ท่านผู้ชมมึงดูลาวพัฒนา74ตรงๆ12กับตรงๆ โอ้ย ถ้าพ่อดึงไปเข้าตัวกลับเนาะ
ครับ
มึงดูค่ะท่านผู้ชมมึงดู12ล่างตรงๆ74บนตรงๆทั้ง7ทั้ง1มาเนาะพ่อเนาะ
ครับว่า
มาเบิดเลย อ้าวเลขวินก็มาเบิดตัวนี้
เว้นขมาอีก
ว้าเลขวินมาเบิดเลยปาดมาเบิดทั้ง6ตัว โอ้ยเลขวินลาวพัฒนาพอมาทั้ง6ตัวเลย4 5 1 2 7 4โอ
มาหมดแล้วทั้งเจ็ดทั้งสี่ทั้งห้า
้ มาเบิดเลยพ่อโอ้ยคักเนาะ เอาห้าน้อยก็เข้าดีลาวก็เข้าคักโอ้คือคักแท้เหรอ ไปต่อพ่อไปต่อเดี๋ยวเขาจะมาเอาลาวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ไปต่อมื้อเช้าหนูสิได้พาเด็กน้อยไปศึกษาดูงานอยู่ ศูนย์วิทย์ร้อยเอ็ด ก็เลยสิได้ออกบ้านแต่เช้า เลขลับตัวใดพ่อจ๋า
90123
90123ตัวประกบ4 5 6 7 8จับคู่บนล่าง94 95 96 97 98 04 05 06 07 08 14 15 16 17 18 24 25 26 27 28 34 35 36 37 38เลขวิน
82563
8 2 5 6 3ระหว่าง8กับ2 เออมื้อนี้มีคนนั่นโทรมาเอาเลขบัญชีพ่อหนูเลยให้ไปแล้ว เพิ่นโอน
ครับ
จ้า
ผมเห็นเขา เพิ่นโอนมาให้อยู่ดอก ครับครับ ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดที่โอนมาก็ได้ ผมเบิ่งในแอปของผมเห็นอยู่
อืมจ้า
โอนให้อยู่
เพิ่นโทรมาขอว่าสิโอนนั่น
ครับ
บูชาครูพ่อพรหมว่าซั่นก็เลยให้เพิ่นไป
ครับ
จ้า เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้า ตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรหมนะคะหลังจากที่เขาซีน้อยบนล่างลาวพัฒนาเขาทั้ง6ตัวท่านผู้ชมขายอยู่ในชุดเต็ม ท่านผู้ชมก็อย่าพลาดงวดต่อไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นงวดของวันพฤหัสคือมื้ออื่นนะคะ สามารถนำไปเป็นแนวทางตั้งแต่6 โมงเช้าจนฮอด6 ทุ่มนะคะท่านผู้ชมค่ะ6 โมงเช้าจนฮอด6 ทุ่ม ตัวเลขแนวทาง เลขหลัก90123ตัวประกบ45678จับคู่บนล่าง94 95 96 97 98 04 05 06 07 08 14 15 16 17 18 24 25 26 27 28 34 35 36 37 38เลขวิ่น8 2 5 6 3ตัวระวังคือ8กับ2มื้อนี้ระวัง7กับ1ก็มาหลายคือกันนะคะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของ พ่อพรหมนะคะท่านผู้ชมค่ะ กะเช่นเคยเดี๋ยวแอดจะเอาตัวเลขแนวทางของเลขนาคราชใส่ไปนำเนาะค่ะเนาะเป็น ให้เพิ่นได้ไปพิจารณาไปพร้อมกันตัวเลขแนวทางของเลขนาคราชมื้อนี้ก็เข้าไปจักน้อยเข้าไป3น้อย บนล่างน้อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะเอา เป็น มึงควบคู่กันไปกับท่านผู้ชมค่ะ มึงควบคู่กันไป เดี๋ยวแอดมึงแป๊บหนึ่ง ตัวเลขแนวทางของเลขนาคราชนะคะ เพิ่นบอกว่าวิ่งลูด วิ่งลูดที่1 0 2 1 0 5 3 ตัวเลขจับคู่ 05 06 07 08 09 15 16 17 18 19 25 26 27 28 29 35 36 37 38 39 45 46 47 48 49 จักตัว อ้อ มื้อนี้น้อยเลขนาคราชคือหลายแท้ มื้อนี้น้อยเลขนาคราชคือหลายแท้เนาะบัดนี้ ตัวที่ชนกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ 05 06 07 08 15 16 17 18 25 26 27 28 35 36 37 38 บ่คือกันแต่หลักสี่ 94 เอาประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมกับของเลขนาคราชเนาะค่ะเนาะ เป็นคลิปตัวเลขแนวทางฮานอยรวมพลังค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขนาคราชแอดก็เอามาลงโฆษณาซอยเพิ่นนะคะ เพราะว่าเพิ่นเป็นช่องน้อยๆ เพิ่นเลยว่าขอความช่วยเหลือมาว่าซอยแหน่เด้อหั้นนะ เพิ่นเป็นช่องน้อยๆ ก็ได้ลงซอยเพิ่น ท่านผู้ชมก็เลือกเอา มักตัวเลขแนวทางที่ชนกัน หรือมักของพ่อพรหมก็เอาของพ่อพรหม มักเลขนาคราชก็เลยเอาเลขนาคราช บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแฟนคลับ FC เลขอันของพ่อพรหมนี่ โอ้ บ่ธรรมดา ตัวเลขแนวทางเพิ่นเข้าลาวก็เข้า รัฐบาลไทย โอ้ รัฐบาลลาวก็เข้า ฮานอยก็เข้า ของเลขนาคราช เลขนาคราชเข้า 47 ที่ตรงกัน 47 74 เอาท่านผู้ชมพิจารณาอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางก็มีประมาณนี้ เอา พ่อมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ FC บ่
ครับวันนี้ก็เขาดีคือเก่าน่ะ ทีน้อยบนล่างก็สองน้อยอยู่
จ้า
ล่างก็เขาพร้อมอีก บนล่างอีกพร้อม ผมว่าได้แท้ๆเงินมื้อนี้คันซื้อเหล้านำ
โอ้ยเล่าเขาบ่ถึงหกตัวโพดพ่อ
ครับ ชุดวินก็เขาวัดเลย
แม่น
โอ้ยเขาวัดเลยอยู่ในหันน่ะ 71452นั่นเขาวัด
มึงดูท่านผู้ชมมึงดู
โอ้เลย
เลขที่ออก451274ครบเบิดเลย
ผมเปิดกะ ขอบหลายๆผู้ที่มีน้ำใจก็ได้ แต่ถือหลายก็เขาเหมือนวันก็ถือล่างคือมื้อนี้ละ ไอ้หลายก็เขาบ่ได้ซื้อหลายได้หลายซื้อน้อยได้น้อย เขาละมันว่าหลุดจากเสียคือว่า มันแต่เฉพาะถ้าน้อยแนวเดียวนี่มันเข้าได้จะเศร้าหดคำพุ่น ผู้ซื้อเป็นก็ได้เงินหมดมือพุ่นละ ถ้าเข้าที่ว่าจังหวัดคำได้หลาย
จ้า
เขาดีก็ ถือคนตัวละเงินได้จนตัวมันสิเป็นหยังก็ได้จนตัวได้ง่ายคักเป็นหยังได้ไขมันออกมัน ถือขึ้นเน็ตให้มันเข้าทุกอันทุกอันจังซี่มันก็ได้จนตัวเงินเนาะ
แม่นพ่อ
มันก็ เพื่อนก็สิเข้าดีคือเก่าหรอวะคันได้เคยได้เข้าดีแล้วเขาคือเก่าล่ะ บนล่างบนล่างมันคือเก่าล่ะ ผมว่ามันเป็นตาซื่อตาเล่นอยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ที่มีน้ำใจก็ได้ ครับคำแนะนำก็มีเท่านั้นล่ะ
จ้าพ่อขอขอบคุณหลายๆเนาะพ่อเนาะขอให้ตัวเลขแนวทางของพ่อเฮงๆปังๆคือเก่า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพ่อคะขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ